ผู้ชนะสิบทิศ ตอนที่สองร้อยสามสิบหก ท่ารำที่ไม่อาจซ่อนความรัก แต่องค์ตะเบงชเวตี้นั้น ความอันบุเรงนองปรารภด้วยคำโอว่า ยังเห็นแผ่นดินที่กว้างใหญ่ ควรจะได้แต่บุญตัวก็อีกไม่น้อยแล้ว คำของพี่เขยทั้งนี้ดั่งทิ้งเพลิงลงแก่กลางเชื้อ ก็คุกรุ่นมิรู้ที่ดับที่ลดลงเลย พระราชปณิธานอันแต่ก่อนแรงกล้าอยู่สถานเดียวว่า จะเอาตัวเป็นใหญ่ให้จงได้ในผู้การประเทศแต่ผู้เดียวนั้นบัดนี้กลับมามอดแล้วและลุกโพลงขึ้นใหม่ แต่ความใคร่พระทัยจะเอาแผ่นดินเข้ามาเป็นสมบัติให้ได้ สมคำบุเรงนองแต่การครั้งนั้นเป็นต้นมา ฝ่ายเจเด็จนั้น วันชีวิตอันล่วงมาแล้ว นับแต่วันกำดัดหนุ่มจำเริญวัยได้รู้ความสวาท และเอาราชกิจถวายในพระเจ้าอยู่หัวนั้น ก็ควรจะลงได้สนิทปากว่าเพิ่งรู้วันที่คนผู้นี้ว่างศึกณเบื้องปัจจุบันนี้เอง จึงจะหายามใด ซึ่งคนผู้นี้น้ำใจผ่องแผ้ว แลอยู่ชมจันทรานางแก้วประจำชีวิตตัวเป็นสุขดังปัจจุบันเพลานี้มิได้เลย อันหนึ่งตาละแม่จันทราเชษฐภคินีพระเจ้าอยู่หัว และเมียเอกเจ้ามหาอุปราชนั้น ก็สมแก่บุเรงนองผู้ผัว เทิดไว้ตำแหน่งมาตาภริยา น้ำพระทัยตาละแม่นอกกว่าจงพักจะเด็ดผู้ผัว ยากจะหาหญิงใดเปรียบแล้ว ก็ยังรู้ที่ทำดวงจิตเผื่อแผ่แก่คนผู้ผัวที่โดยสมควร แต่ละแม่เชื่อมั่นว่า คนผู้ผัวจงสวาทในตัวแต่ละแม่ลึกล้ำกว่าหญิงอื่นแล้ว รำลึกข้างบุเรงนองยิ่งบุญ จึงความมิควรอย่างหนึ่งที่ควรแก่คนบุญใหญ่ประพฤติ คือคบอิสตรีอื่นมาเลี้ยงเป็นภริยาบำเรอนั้น จันทราคนใจเที่ยงก็มิได้ระลึกข้างคนผู้ผัว ว่ากระทำสิ่งนี้เป็นสิ่งนอกรอยเลย เบื้องว่าจันทรามาสู่หงสาวดี โดยประสงค์ของพระเจ้าตะเบงชเวตี้ผู้น้อง จะให้เข้าพิธีบรมราชาภิเษกเป็นมเหสีพระเจ้าตองอูนั้น ในบรรดาข้าหลวงอันห้อมล้อมมาด้วยตาละแม่มากมายนั้น ตาละแม่รักเป็นที่ยิ่งที่ใหญ่กว้างสนิทหนึ่งน้องตัวเอง ก็คือกันที่มาบุตรีตะคยีขุนพลหนึ่ง และเชงสอบูน้องเมียเจเลงกโบนายกองคตหนึ่ง อันหนึ่งนางทั้งสองนี้ ก็เคยมีสัมพันธ์สวาทด้วยบุเรงนองแต่ก่อนลึกซึ้งดื่มด่ำอยู่ แต่นางกันทิมา มาดว่าจะทรงไว้ซึ่งมันญาติอ่อนโยนสมหญิงอันคลุกคลีใกล้ชิดอยู่ในที่สูง แต่เครื่องแวดล้อมนางนี้ ยามรุ่นก็เจริญรอยบิดาเป็นประมาณ เป็นต้นขับม้าฝึกปรือการรำอาวุธ ปรากฏฝีมือดั่งชายฉกรรจ์ผู้หนึ่งนั้น การทั้งนั้นนอกกว่าอบรมน้ำใจให้หนักแน่น หาความเหลาะแหละมิได้แล้ว ซ้ำยังเป็นเสมอเครื่องบั่นทอนให้จริตและความกระชดกระช้อยตามวิสัยหญิงยามคลุกคลีอยู่ใกล้ชายอันเป็นยอดสวาทมิได้มีเหมือนหญิง จึงการข้อนี้ ก็ต่างกว่ากิริยาแม่เชงสอบูอันตละแม่เมียเอกพินิจกิริยานางแล้ว ก็อาจอ่านความในซึ่งนางเชงสอบูจงสวาทด้วยบุเรงนองพัสดาได้ถนัด แต่นางกันที่มานั้น เมื่อความพิรุธมิว่าจะโดยสีหน้าหรือแววตาสะเทิน เมื่อยามแลศพบุเรงนองนิดหนึ่งก็มิได้มีกระนั้น จันทราคนซื่อและยิ่งด้วยมงคลจิตก็พินิจเสียข้างนางนี้เป็นน้องจเลงกโบนายกองคต บุเรงนองผู้ผัวจึงสำคัญเสียดุจนางนั้นเป็นน้องแท้แห่งตนด้วย จึงมิได้สำแดงสิ่งใดไว้เป็นเยื่อใยโน้มน้าวให้เห็นเป็นหนทางสวาทดุจบุเรงนองสัพยอกด้วยนางเชงสอบู แต่อยู่มาราตรีหนึ่งแต่ละแม่กำลังสำราญอยู่ด้วยนางฟ้อน และชาวมโหรีพร้อมด้วยบุเรงนองผู้ผัวนั้น สองนางข้าหลวงสนิท มาดว่าคนใหญ่ทั้งสองในที่นั้น มิใช่ชุบเลี้ยงฐานะนางฟ้อน หากในที่ระโหฐานร่วมสำราญสนิทครั้นแต่ละแม่เร้าคนผู้ผัวให้ทำพินเองแล้ว เจเด็ดก็เลี่ยงเอาว่าที่นี้มีทาสท่านถึงสามคืออีกสองแม่นางอันเหมือนญาติข้าพเจ้า จันทราจะใช้แต่ข้าพเจ้าให้ปรนนิบัติ หาความสำราญถวายแต่ผู้เดียวหายอมไม่แล้ว จำเป็นให้เชงสอบูและกันที่มาออกรำตามจังหวะนั้นด้วย ข้าพเจ้าจึงจะยอมทำพิน แต่ละแม่ก็วอนให้คนสนิททั้งสองออกรำเชงสอบูนั้นสันทัดแก่การรำอยู่ก็มิได้รู้สึกประมาหวั่นไหวสิ่งใด แต่กันที่มานั้นมิใครจะสันทัด ทั้งจะรำต่อตาเจ้าหนุ่มอันจงสวาทอยู่เล่า ก็เป็นการใหญ่กับอกหญิง อิดเอื้อนอยู่จนแต่ละแม่ตกปากเป็นเชิงวอนซ้ำ เกรงอยู่จึงออกไปรำนางฟ้อนอื่นไม่กล้ารำร่วมด้วย ก็ถอยไปซุดนั่งลงเสีย ยังแต่นางชาวมโหรีค่อยบรรจงทำมโหรีแต่เบาคลอพินบุเรงนองแลจะเด็ดนั้นมาดว่าความปองสวาทสองนางนั้นอัดอกตัวอยู่มากมายก็ดี แต่จันทราไว้ตัวหนึ่งแม่และเมียรักผ่อนปรนประเสริฐแก่ตัวกระนั้น ตัวจะเปิดปากแย้มพราย ให้รู้ความสวาททั้งนั้นให้ประจักษ์เล่าก็กระดากแก่ปาก ประหนึ่งรู้ฝ่ายหนึ่งยอมแล้วก็รบเร้าไม่ได้มีที่เกรงใจ จะเด็ดอดสูกับจิตตัวกระนี้ จึงการทั้งนี้ ยามปกติและตัวก็งำไว้ ระวังอยู่จะมิให้ตาละแม่รู้กิริยา หากตาละแม่ชาญฉลาดทันเชิงคนผู้ผัว ก็สังเกตได้แต่ความสนิทสนม อันลางทีก็หลุดออกมานอกหน้าเฉพาะนางเชงสอบู แต่ครั้นวันนี้ ยามอิสตรีอันเป็นที่รักรำร่ายอยู่ต่อหน้าอย่างหนึ่ง และตัวคลอสำเนียงดนตรีสอดคล้องจังหวะรำอย่างหนึ่ง สองสิ่งนี้ ก็เป็นที่ให้เกิดความหฤหันภายในถึงขนาด ลักษณะยิ้มแย้มในสีหน้าและแววตาอันชื่นชมนิยม ก็บอกซึ้งถึงความภายในจะแจ้ง อันหนึ่งในอกจะเด็ดนั้น นางกันที่มาน้องสาวนายกองคดนั้น จงสวาทไว้นานช้าแต่ครั้งตัวยังหาบุญใหญ่กล้ามิได้ แลไปอยู่สำนักตะคยีฝึกฝีมือครั้งโน้น หนึ่งนั้นความสัมพันธ์ระหว่างตัวกับนางผู้ลูกครูผู้นี้ ลักษณะพิเศษ มีคล้ายที่กั้นบังคับตัวไว้อย่างหนึ่ง คือความอันเนงบานายกองเดินเท้าปรงใจนางนี้ร่วมด้วย ก็ก่อให้เกิดเป็นที่ยากลำบากภายใน แลจะเด็ดจึงมีสัมพันธจิตสนิทด้วยกันที่มาเสียยิ่งกว่านางเชงสอบู อันตัวอาจรักได้โดยสะดวก จึงยามบุเรงนองลืมตัวสำราญกรณี สองนางซึ่งรำร่ายต่อหน้า มาดว่าเชงสอบู สันทัดเยื้องกรายทอดแขนสลับเท้า เป็นที่งามในกระบวนเพลงรำยิ่งกว่านางกันที่มาก็ดี แต่ตาที่เจ้าหนุ่มขม้นส่วนมากก็จับอยู่แต่ร่างนางกันที่มา แต่ละแม่เพิ่งพิเคราะห์เห็นวันนี้ก็หลากใจยิ่งนัก หนึ่งนั้น นางกันที่มานั้น เข้ามาสำนักอยู่ด้วยแต่ละแม่นานหลายแล้ว จันทราแจ้งว่า กันที่มาพอใจแต่กรายอาวุธอย่างชาติทหารก็ดีแต่แต่ละแม่มาเลี้ยงบำรุงดุจน้องสนิทแล้ว ก็เคี่ยวเข็นให้นางผู้นี้ ใส่ใจในมัญญาตและวิชาการของกุลสตรี เป็นต้นการดุริยางค์ขับร้อง และร้องเพลงรำสมแก่นางชาวใน แต่นางกันที่มา จะทอดแขนไว้เชิงรำครั้งใดได้อ่อนช้อยสะเทินดุจครั้งนี้ที่รำอยู่ต่อหน้าบุเรงนองนั้นมิได้ จึงมาดว่าจะจับให้มั่นมือมิได้แต่ข้างดี เนื้อความในอกคนทั้งสองนี้ แต่ละแม่จันทราเมียเอกก็ตีเนื้อความได้ถนัดจึงล่วงสำราญด้วยชาวมโหรีแล้ว ครั้นอยู่ในที่สองต่อสองเฉพาะแต่ละแม่ก็ใคร่จะเอาเนื้อความที่สงสัยอยู่นี้ออกถามคนผู้ผัวก็ว่า เพลาราตรีนี้ ข้าพเจ้าพิเคราะห์เห็นการสองสิ่งประหลาดอยู่ สิ่งหนึ่งนั้น คิดว่าตัวรู้ถนัด กระทั่งป่วยการถามพี่ท่านแล้ว ยังแต่สิ่งหนึ่ง เหมือนเงาไว้ในกระจกอยู่จึงจำเป็นถาม แล้วแต่ละแม่ ก็ปรารภถึงความสงสัยบุเรงนอง มีน้ำใจสวาทด้วยเชงสอบูข้อหนึ่ง และอีกข้อหนึ่ง คือความเชื่อใจมาแต่ก่อน สิวันนี้แคลงใจสงสัยเรื่องนางผู้น้องจาลิงกโบ แล้วแต่ละแม่ก็สัพยอกว่า พี่ท่านไม่เคยสำแดงเท็จสิ่งใดต่อข้าพเจ้าก็ดี แต่คดีกันที่มา เป็นความสับสนงำอยู่ในอก แม้นไม่ปรารถนาเปิดแล้ว ข้าพเจ้าก็อนุญาตให้ท่านเอาเท็จขึ้นมาเจรจาครั้งนี้ได้ คนผู้ผัวก็ว่า แม้นข้าพเจ้ารับแต่เพียงความเท่าที่น้องท่านกล่าวหานั้นดอกจึงเรียกได้ว่าเจรจาเท็จแต่ละแม่ก็ตกใจอยู่แลว่า ข้าพเจ้าชี้ท่าน เพียงการผูกสวาทด้วยสองนางเท่านี้ เนื้อแท้ท่านมีสิ่งใดต่อกันยิ่งกว่าการผูกสวาท สองนางได้เสียเป็นผัวเมียด้วยท่านแล้วหรือ ก็แหละการล่วงไปถึงเพียงนี้แล้ว เป็นไรพี่ท่านไม่บอกความจริงแก่ข้าพเจ้า มางำไว้ให้ใช้สอยสองนางนั้น ถึงจะลงเอาว่าเป็นกันเองใกล้ชิดสนิท ก็ยังกระทำในลักษณะเจ้าและข้าแก่กันอยู่ และการนี้ไม่ใช่การสมควร เจ้าหนุ่มก็ทอดใจใหญ่แล้วว่า เพราะจันทราแม่ประเสริฐกว่าหญิงทั้งปวงดังนี้ ข้าพเจ้าเคยโลมเล้าสองนางนี้หนึ่งผัวเมียสนิทแล้ว สินางนั้นยังไม่ได้เสียสมแก่จะนับเป็นผัวเมีย ก็เพราะเกรงอัธยาศัยจันทรา และกันที่มานั้น นอกกว่าเกรงอัธยาศัยน้องท่านแล้ว ยังขัดแต่การอย่างหนึ่ง พี่นางพระเจ้าอยู่หัวก็ว่า ท่านยกตัวหาความชอบเชิงเกรงข้าพเจ้าแล้ว ไฉนยังจะบอกความผิดตัวเป็นที่ระรัวอยู่เล่า คนผู้ผัวก็ว่า จะเล่าให้กระจ่างหาระรัวไม่แล้ว จันทราแม่ซักเรื่องทั้งนี้ขึ้นเองก่อน ก็เห็นว่าเพราะความสัตย์จันทราคงจะเป็นเจ้าการ ให้ข้าพเจ้าได้ครองดารุณีรูปงามคือนางน้องเมียจเลงกโบอีกผู้หนึ่ง แล้วแต่ละแม่ก็ว่าเป็นไรท่านนับเพียงหนึ่งเฉพาะนางน้องเมีย มินับน้องตัวท่านจเลงกโบ จะเด็ดก็ว่า ต่อเล่าแล้วน้องท่านจะรู้เอง สองนางนี้ ที่ว่าผูกสวาทเพียงหูตาท่าทีก็เกินกว่านั้น ด้วยข้าพเจ้าได้เล้าโลมถึงตัว เชงสอบูร่างสครานนั้น ข้าพเจ้าเคยกอดนอน เป็นที่สนิทหนึ่งกอดหญิงอันเป็นภรรยาข้าพเจ้าสามครั้งแล้ว หนึ่งนั้นในพระราชวังหงสาวดี ครั้งข้าพเจ้าลอบเข้าไปพบกุสุมา ครั้งสองนอนกอดวอนให้เชงสอบูจงจิตไปเกลี้ยกล่อมบิดา คราวข้าพเจ้าถูกล้อมอยู่เมาะตะมะ ครั้งสามในเรือคราวแต่แปรมาสู่เพลิงพิโรธแห่งมังตราณเมืองตองอู สามครั้งสามหนดังนี้ อันกิริยาสัมผัสภายนอกและเราก็สนิทกันหนึ่งชู้เมีย และข้าพเจ้าก็รอวันจันทราแม่เปิดช่องเมื่อใด เมื่อนั้นข้าพเจ้าก็จะเปิดปากขอนางเชงสอบู แต่ราตรีนี้ช่องนั้นก็เปิดแล้ว ข้าพเจ้าจึงขออนุญาตท่านบัดนี้ แต่ละแม่ก็ยิ้มอยู่และซักจะเอาความข้างน้องตัวจลิงกโบ จะเด็ดก็ว่า ยามกันที่มาอาสาการน้องท่าน ซ่อนร่างเป็นมานพผู้หนึ่งนั้น ก็กินนอนคลุกคลีสนิทต่อกันอยู่ แต่การในครั้งนั้น เว้นเสียเพราะข้าพเจ้าไม่ได้รู้เพศเดิมแม่กันที่มา แต่ข้าพเจ้า เคยกอดนางนั้นอย่างกอดหญิงในที่นอนน้อยครั้งก่อนวันท่านครูตักยีตีกระบี่ และครั้งนั้นก็ได้ว่าวอนให้เป็นที่แจ้งอัธยาศัยต่อกัน แต่กรรมระหว่างเราสอง เนงบาพี่ร่วมสาบานแห่งข้าพเจ้า จึงปองนางผู้นี้ไว้ก่อนข้าพเจ้าจะได้เห็นหน้ากันที่มาซะอีก นายกองเดินเท้าเคยรบเร้าข้าพเจ้า ให้เจรจาด้วยกันที่มา แล้วครั้นข้าพเจ้าสู้ไปว่ากล่าว หากกันที่มาปัดเสียข้าพเจ้าก็มีอันจนใจจะเชยชมนางนั้นให้สมแก่ความสวาทก็ทำไม่ได้หรือจะว่ากล่าวให้นางนั้นลงใจข้างในกองเดินเท้า ก็ไม่สำเร็จดุจกัน แต่ละแม่ก็ว่า ข้าพเจ้าเป็นหญิงถึงปัญญาน้อย ก็ยังเห็นว่าเรื่องนี้เป็นการใหญ่ พี่ท่านชอบแต่จะเว้นเสีย หาไม่จะชอกช้ำน้ำใจท่านเนงบา เจ้าหนุ่มก็ว่า ข้าพเจ้าสังวรในสิ่งนี้มั่นคงอยู่ แต่ก็อดเอ็นดูความชอกช้ำ อันได้เพราะกันที่มามาเกิดภักดีข้าพเจ้าไม่ได้เลย แต่ละแม่รู้อัธยาศัยคนผู้ผัวดีอยู่ สำคัญขวากหนามอันขวางอกบุเรงนองได้ถนัดจึงว่า พี่ท่านสังวรในดรุณีผู้นี้ได้ ก็เห็นดวงจิตเป็นมงคลแก่มิตรยิ่งอยู่ ข้าพเจ้าจะบำเหน็จท่านด้วยนางเชงสอบูเอง และวันรุ่งขึ้นก็จัดที่อยู่ให้สมหน้าเชงสอบู จะเป็นภรรยาบุเรงนองสมัยแล้ว และว่ากล่าวแก่นางนั้นถึงการที่ควรทั้งปวง เชงสอบูก็ยินดียิ่งนัก และลูกน้อยไปฟยูก็ตกเป็นศิษย์แก่บุเรงนองเพลานั้น และตาละแม่เมื่อแจ้งความในนางกันที่มาแล้ว ก็เอ็นดูนางนั้นยิ่งขึ้น ยามเจรจาก็มักเอาความที่บุเรงนองสรรเสริญเนงบา มาหมั่นกรอกหูลูกหญิงตะคยีอยู่เนืองเนือง หวังจะให้นางนั้นบังเกิดความนิยมเนงบา อยู่มาตะคยีขุนพลและเนงบานายกองเดินเท้า มีหนังสือมายังจะเด็ด เนื้อความเบื้องต้นต้องกัน คือปิติด้วยบุญบุเรงนองได้ยศเจ้ามหาอุปราช และระลึกคุณที่ชุบเลี้ยงให้ได้เป็นใหญ่ และใบของตะคยีนั้นก็ปรารภว่า ตัวชราแล้ว จำใจไปอยู่มอตมะตามรับสั่งพระเจ้าอยู่หัวพักหนึ่งแล้วใครจะขอลาจากราชการ กลับแขวงเดิมบ้านกะเหรี่ยงแห่งตัว และใบของนิงบานั้น ว่ากล่าวความภักดีมีต่อบุเรงนองมาถึงขนาดแล้ว และรับปากจะเอาราชการอยู่ในอังวะนี้ มิให้มีที่ลดที่พร่องเลย และท้ายหนังสือก็ว่ากล่าวเร่งเร้าให้เจเด็จเจรจาลูกน้อยตักยี ให้เป็นที่ตกลงแก่ตัวและเนื้อความตอนสำคัญนี้ เนงบาก็จารึกมาว่าตัวข้าพเจ้า มาจะมีใจรักการอาวุธ แต่เดิมก็รักประสาน้ำใจชาย ได้เกิดมาแล้ว ก็ปรารถนาจะหาฝีมือไว้ให้เป็นที่ยกย่องกันอยู่ ในนักเลงแขวงบ้านเดิมเรา จะหมายให้เป็นใหญ่เอาตำแหน่งขุนนางยศโอกระนี้ก็หาไม่ได้ หากมาได้นายดีคือเจเด็จท่านหนึ่ง และหญิงหนึ่งกล่าวไว้เป็นที่ชื่นใจ ให้ใฝ่ดีหาอิสริยยศใส่ตัวอย่างหนึ่งคนโง่เง่าประสาข้าพเจ้า จึงบากบั่นมาได้ตำแหน่งนายกองและคนใหญ่ แทนพระเนตรพระกันพระเจ้าตะเบงชเวตี้ณเมืองอังวะเอกดั่งปัจจุบันนี้น้องท่านวานวอนกันที่มาให้เห็นว่า นางนั้นไว้ตัวคือธงชัยแห่งข้าพเจ้าแล้ว บัดนี้ข้าพเจ้าเหมือนหมายธงวิ่งมาแต่ไกล ก็เป็นอันได้ชัยชนะ เป็นไรธงชัยมาหวงตัว มิให้ข้าพเจ้าได้คว้า สำหรับนำไปเทิดทูนเป็นมิ่งขวัญ และที่ระลึกในชัยชนะแห่งตัว นางกันที่มามิได้มีน้ำใจรักในข้าพเจ้าจริงแล้ว แต่ความสงสารเน่งบานั้น ถึงอย่างไรก็มีมากอยู่ เป็นต้นขณะวันอันข้าพเจ้าจะละแขวงกะเหรี่ยงเข้ามาลองฝีมือในตองอูครั้งโน้น นางนั้นก็ว่าเป็นที่ผ่อนปรนแก่ข้าพเจ้าไว้ ถ้าข้าพเจ้ามีใจจริงในตัวนางแล้วจะเกรงไปใหญ่ คำนางทั้งนี้ก็พิมพ์ใจแนบหูข้าพเจ้าอยู่จนบัดนี้ สถานหนึ่ง ข้าพเจ้าไม่แลเห็นแม่กันที่มา จะมองชายใดไว้รัก หรือหากจะมีชายอื่นใดมารัก ชายนั้นก็คงรักกันที่มาไม่ได้เสมอครึ่งของข้าพเจ้า วานบุเรงนองท่านเห็นแก่การข้อนี้ ท่านนั้นทำคุณ เหมือนปลุกหุ่นให้คนทั้งปวงเห็น ว่าเยื้องกรายเก่งกาจได้สมคนแล้ว สิหุ่นนั้นยังขาดดวงใจอยู่ ฉะนั้นขอท่านทำคุณแก่ข้าพเจ้าให้ตลอด ว่ากล่าวนางกันที่มาให้รับว่าตำแหน่งดวงใจข้าพเจ้าเถิดอันหนึ่งข้าพเจ้าเนงบาบัดนี้ บุเรงนองท่านก็ชุบเลี้ยงให้มียศโอแล้ว มิใช่คนยากไร้หาตำแหน่งไม่ได้ดังก่อน ก็เห็นว่าถึงเอาความข้อนี้ปรารภแก่ขุนพลครูเก่าประดาเรา ก็คงไม่ถือเป็นที่ล่วงเกิน แลข้าพเจ้ามีหนังสือกราบไหว้ปรารภไปยังท่านตักขยี พร้อมด้วยหนังสืออันมีมาถึงท่านนั้นแล้ว คะเนว่าผู้เฒ่าคงเวทนาข้าพเจ้าเนงบาอยู่ แม้นบุเรงนองท่านว่าวอน ให้นางผู้ลูกผ่อนตามบิดาได้ ก็เหมือนท่านช่วยชุบชีวิตข้าพเจ้าให้สมบูรณ์ และชีวิตไขข้าพเจ้านั้น ย่อมขึ้นแก่ความเมตตาแห่งท่านครั้งนี้เป็นแท้ จดิตก็ทอดใจใหญ่ และให้แต่ละแม่ดูหนังสือนายกองเดินเท้าด้วย พระพี่นางก็ว่าน่าสงสารท่านเนงบายิ่งนัก ซึ่งว่าวอนมาทั้งนี้ ก็เห็นความสัตย์ความจริงทั้งสิ้น ข้าพเจ้าจะกล่าวความจริงอย่างหนึ่ง พี่ท่านอย่าเห็นว่าเสือกใสกันที่มา นางนี้ข้าพเจ้าเป็นหนี้คุณเหลือหลาย แต่ครั้งอาสาลอบไปฟังข่าวท่านถึงแดนไกล ก็เห็นอยู่ว่าภักดีข้าพเจ้า และข้าพเจ้าก็รักยิ่งกว่าประดาหญิงทั้งปวง ผีกันที่มาเป็นภรรยาท่าน เปิดช่องให้ข้าพเจ้าได้บำรุงเต็มมือใกล้ชิดแล้ว ก็ยินดีซะกว่านางนั้นจะจากห่างไปเป็นศิษย์เนงบา และนายกองผู้นี้ ก็แจ้งว่ากรำศึกด้วยความภักดีท่านมาหลาย เสมอหญิงหนึ่งเท่านี้ พี่ท่านคาดคั้นกันที่มาจงหนักแล้วแลหรือจะไม่ยอมรับเป็นศิษย์ของเนงบา เจ้าหนุ่มก็ว่า จันทราเมียรักอย่าพูดเหมือนหมิ่นน้ำใจผัว ข้าพเจ้ารักกันที่มาเป็นที่หนักหน่วงจริงแล้ว แต่เทพยดาย่อมรู้ ข้าพเจ้าก็เพียรช่วยเนงบาเต็มแล้วดุจกัน หากนางนี้มีดวงใจไม่ได้มากไปกว่าจันทรา และความมีใจเดียวนั้นแล้ว ข้าพเจ้าจึงจนปัญญาช่วยเนงบา ครั้นจะคาดคั้นเอาจงหนักเล่า กันที่มาถือตัวเป็นอิสระอยู่ ก็จะออกไปอยู่เสียเรือนมารดา เบื้องนั้น ความข้างเนงบาก็ไม่สมแล้ว สิเหมือนเกณฑ์ให้ข้าพเจ้า เอาความระทมเศร้าไปทุ่มใส่กันที่มาสถานหนึ่ง ครั้นนางนั้นกลับไปอยู่เรือนครั้งโน้น น้องท่านว่ากล่าวประการใด ก็มิได้เข้ามา หากเข้ามาพร้อมข้าพเจ้านั้น ครั้งนั้นก็เพราะนางเรียกเอาสัตว์มั่นคงแล้วว่า สืบไปข้าพเจ้าจะไม่ขยันขยอเรื่องนายกองเนงบา เท็จจริงตื้นลึกมีอยู่ดังนี้หรือจะเกณฑ์ให้ข้าพเจ้า คาดคั้นนางนั้นสืบไปอีก แต่ละแม่ก็ว่า ทำไฉนจึงจะได้ปลดทุกข์ท่านเน่งบาเล่า จะเด็ดจึงว่า เห็นแต่น้องท่านจะคอยว่าวอนกันที่มา อย่าให้รู้ตัวว่าถูกหว่านล้อมอย่างเดียว แม้นางนี้ลงใจด้วยพี่ข้าพเจ้า ข้าพเจ้าก็ยินดีอยู่ แต่ละแม่ก็ว่ากำลังเพียรทำดังนี้อยู่แล้ว คนผู้ผัวก็ว่า ถึงเพียรชนี้ก็ยากนัก